จากบ้านนาด้วยรักครับ จัดให้เลยช่วงนี้ครับ มาเด้อพี่น้อง ผู้เริ่มมักของฟรีนะ มีท่านได้เหมาได้รอบนี้นะ เอ้า รอบฟรีมาครับ หนึ่งรอบหนึ่งเพลง
เออ ปันทุนซะก่อนล่ะ
โอ้ บ้านนาฝนฟ้าไม่อำนวย โชคไม่ช่วยบ้านนาถึงคราระทม แหงนมองดูฟ้า โอ้ บ้านนาที่เคยชื่นชม บัดนี้บ้านนาระทม กลืนขมเพราะความแห้งแล้ง โอ้ ชาวนาน้ำตาคอยปลอบใจ เร่ร่อนไปจากนาเพราะข้าสิ้นแรง จำใจจากลาจากบ้านนาเพราะความแห้งแล้ง ดังธรรมชาตินั้นแกล้งหมดแรงเราบ้านนา โอ้ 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 ละนา โอ้ ฟ้าไม่เมตตาต้องจำจากจร จากคนที่เคยสุขพี่ป้าน้าอา ใครจะอยากจากไอ้ทุยรวงบ้านนา แต่ข้าจากมาจากบ้านนาด้วยรักฝังใจ โอ้ บ้านนาปีหน้าถ้าโชคดี ฟ้าปราณีน้องพี่คอยพบกันใหม่ ปีนี้ขอลาจากบ้านนาทำงานเรื่อยไป เห็นทิวกอไผ่เอนไหว โอ้ ใจคิดถึงบ้านนา เชอะ ฮิ ฮิ ปีนี้ฝนดีกะด้อพี่น้อง <laughs> ฝนตกจนว่าเดือนกันยาตกตลอดเดือน คือละมานเข้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ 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 ละนา โอ้ ฟ้าไม่เมตตาต้องจำจากจร จากคนที่เคยสุขพี่ป้าน้าอา ใครจะอยากจากไอ้ทุยรวงบ้านนา แต่ข้าจากมาจากบ้านนาด้วยรักฝังใจ โอ้ ชาวนาปีหน้าถ้าโชคดี ฟ้าปราณีน้องพี่คอยพบกันใหม่ ปีนี้ขอลาจากบ้านนาทำงานเรื่อยไป เห็นคิ้วกอไผ่โอนไหวโอ้ใจคิดถึงบ้านนา
ขอบคุณ sound engineer อาจารย์ต้านะครับ mix เสียงวันนี้ขอบคุณมาก วันนี้ทีมงานเบิกฟ้าชุดเล็กมาช่วยงาน นะครับหวังว่าโอกาสหน้า เอาชุดใหญ่มาด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่รอบปฐมฤกษ์นะครับ ต่อไปจะเป็นรอบเหมารอบต่อยอดนะครับ รอบแรกนะครับรอบแรก โดยท่านนายกประเคนเถาชารีครับ500 บาทนะครับ เหมาร่วมกับคุณลุงคันธวัฒน์ชัยสุขนะครับอีก100 บาท แล้วก็คุณเกษรรัตนบดีอีก100 บาทนะครับ รอบนี้นะครับ700 บาทครับจัดให้นะครับ ซอนจุงผลว่า <laughs> แล้วก็ของสาธิตทองจันทร์นะครับสองผลงานเพลงนะครับจัดให้เลยนะครับ ซ่อนจุ้งครับจังหวะเสริงซ่อนจุ้งบ้านหนองห้างพี่น้อง
ครับเชิญนะครับสนุกด้วยกันนะครับ ร่วมสนุกได้ทุกท่านนะครับ
เจ้าตลับซ่อนจุ้ง
ริมฝั่งโค้งผู้สาวลงมาสอดจุง ริมฝั่งโค้งผู้สาวลงมาสอดจุง แบบจะลงสอนจุงริมโค้งสาวสำน้อยเจ้ามาคอยมาลง ริมฝั่งโค้งผู้สาวลงมาย้วยย้วยริมฝั่งโค้งผู้สาวลงมาย้วยย้วย ริมฝั่งโค้งมีไม้อุ่มพุ่มงาม ฟ้าสีครามเมฆงามเป็นอุ่ม สวยจริงหนอสาวนครพนม ดูช่างงามสมสาวพนมช่างใจดีดูช่างงามสมแม่สาวพนมช่างใจดี คืนเพ็ญเด่นฟ้า อ้ายขอมาเที่ยวบ้านสาวเจอเจ้าแก้มขาวน้องสาวสวยจับใจ สวยกระดออ้ายไปขอพ่อท่านคงให้ พอน้องเลี้ยวไป ยังบ่ได้เคยฮักกันเจอกันเดียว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 อ้ายก็ฮัก อย่าให้ไว้นักจะฮักน้องกี่วันฮักน้องบอกลายฮักจนตายไปจากกัน อ้ายขึ้นสวรรค์ขอสัญญาว่าบ่ลืม
ขอสัญญา
สัญญาว่าบ่ลืม
ขอบคุณครับเสียงตบมือนะครับ